อ่า ดีค่ะบ้านตกแต่งมาดีแล้ว ค่ะ ประทับใจเจ้าหน้าที่ดูแลดีค่ะ บ้านมือสองก็ดีนะคะก็ไม่ได้ต่างกับมือหนึ่งเท่าไหร่ก็พร้อมเข้าอยู่เหมือนกัน
อืม
เพราะมันอยู่ที่เลือกบริษัทด้วย
อืม
ตกแต่งดี
ก็ถ้าอยากได้ก็เลือกแล้วก็ลองเข้าไปยื่นกู้ดูเลยค่ะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรถ้ามันผ่านก็โชคดีของเราไป อยากจะบอกทุกคนที่เข้ามาส่องค่ะก็ซื้อได้แล้ว
ซื้อได้เลยถ้าอายุยังน้อยอยู่รีบซื้อ
อ่า
บ้านเป็นของตัวเองอยู่แล้วดีกว่าเราไปเช่าอ่ะ
ครับ
เช่าเราก็จ่ายเขาทุกเดือนทุกเดือน เราดูเลยเราอยู่มา5-6 ปีจ่ายเดือนละเท่านี้เท่านี้รวมเป็นเงินกี่บาทอ่ะเราผ่อนบ้านได้แล้วเนี่ยบ้านเนี่ย
ครับ
โอเค